สวัสดีครับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุดสามตัวตรงครับชุดสามตัวตรงเป็นสูตรคำนวณของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ สามตัวตรงให้ก่อนใครนะครับก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับถ้าใครชอบตัวไหนก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ เป็นสูตรของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ส่วนเลขวิ่งรอบที่แล้วก็อาจารย์รันพนมไพรก็ให้วิ่งศูนย์กับวิ่งแปดนะครับก็ถือว่า สุดยอดนะครับ ส่วนเลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่งศูนย์ก็เข้าศูนย์หกตรงๆเลขวิ่ง เงินล้านให้วิ่งหก ก็ออกศูนย์หกตรงๆครับก็แม่นมากนะครับ สิบหกพฤษภาคมหกแปดมาดูกันครับว่าชุดสามตัวของอาจารย์รันพนมไพรมีตัวไหนบ้างนะครับ นะครับ สิบหกพฤษภาคมหกแปดให้ เด่นเจ็ดกับสามนะครับหรือวิ่งเจ็ดกับวิ่งสามนะครับอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ส่วนชุดสามตัวนะครับ ชุดสามตัวมีสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งนะครับ เน้นอยู่ที่สามเจ็ดหนึ่งชุดเดียวนะครับสามเจ็ดหนึ่งชุดเดียว ส่วนเลขนี้ครับเลขวิ่ง วี พี ของอาจารย์รันพนมไพรนะครับ ให้วิ่งบนเจ็ดให้เจ็ดหนึ่ง วิ่งล่างสามให้สามแปดเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ แคปหน้าจอไว้เลย ชุดสามตัวนะครับ ให้ก่อนใครนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ นี่นะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำสองพฤษภาคมให้วิ่งศูนย์ ออกศูนย์หกนะครับแม่นมากนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ ถือว่า ของแท้แม่นจริงนะครับ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านนะครับงวดที่แล้วนะครับใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับนะครับวิ่งหกออกศูนย์หกนะครับนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำกับเลขวิ่งเงินล้าน วิ่งศูนย์กับวิ่งหกแม่นมากนะครับเข้าเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวออกศูนย์หกตรงๆนะครับ ส่วน เอฟ ซี เอฟ ซี นนทบุรีนะครับ นะครับ เอฟ ซี นนทบุรีเด่นศูนย์กับสามนะครับจับคู่มามี ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นี่ครับก็ออกเลขท้ายสองตัวหกศูนย์ศูนย์หกก็ถือว่าแม่นนะครับ รอบนี้น่าจะได้มาอีกนะครับเดี๋ยวถ้า ถ้าแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่งสนามเมนน้ำ หรือเลขวิ่งเงินล้านถ้าอันไหนมาก่อนก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกก่อนเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น เอฟ ซี นนทบุรีถ้ามาก็จะลงให้เพื่อนสมาชิกเพื่อเป็นแนวทางนะครับประกอบกับการตัดสินใจของท่านนะครับ หาชอบตัวไหนก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ส่วนวันนี้ ผมก็มาให้แนวทาง ชุดนะครับ สามตัว ก็เป็นสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งนะครับนี่นะครับ มาชรันพนมไพรนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางชุดสามตัวไว้แค่นี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับ แชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับยิ่งให้ยิ่งได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องมีโชคร่วมกันนะครับขอให้ตัวเลขที่ผมให้มาออกสามตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอให้เพื่อนสมาชิกถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่กันทุกคนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ